กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Game Zone นะครับผมอ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งนะที่ผมเข้าเกมมาเพื่อที่จะมาเปิดกาชาตามหาอาดัมกับโพไซดอนนะครับผมอ่าก็มารับ ruby จากรีลีก พี วี พี นะครับ ก็ผมหวังว่าน่าจะได้นะอ่า ได้มาหนึ่งร้อยนะครับผมจบที่ทองหนึ่งนะครับผมอ่า ตอนนี้มันก็เพิ่มโอกาสอยู่พอดีนะครับเป็นเพิ่มโอกาสของคู่เทพแต่ว่า ก่อนอื่นเราก็ต้องแบบ อ่าชิมลางโดยการที่เปิดกาชา F ก่อนนะครับผมมันเป็นสูตรนะ คือ ไอ ดี สองของผมคือมันค่อนข้างที่จะเกลือเอาตรงๆคือแบบเกลือมากนะเดือนก่อนนะผมก็เปิดไปเยอะนะรอบของ ไอ้บาวแสงอ่ะมันก็ไม่ได้นะครับผมอ่ะก็ค่อนข้างที่จะเกลือนะ รอบนี้ก็เปิดไปแล้วก็ยังไม่ได้อะมามาดูกันว่ารอบนี้เราจะได้หรือเปล่าคือผมอยากได้ อืมถ้าหอมผมว่าอยากได้ตัวไหนผมอยากได้โพไซดอนมากกว่านะจะได้เอามารีวิวด้วยเพราะว่าอดัมเราก็รีวิวไปแล้วนะ อ่ะได้มาก็พร้อมปั้นแม็กครับอ่ะมาดูกันครับผม โอ้โหฮันนี่ เปิดมาก็แบบโอ้โห ขบวนการเจ็ดดาวโอ้โห อูเกินโอ้โหบาวอีกแล้ว โอ้เกินไป โอ้โหทหารยาม สมชายโอ้โห ไม่ได้อีกแล้วครับทุกคนดูดิคือแบบผมแบบอือหือ ไม่อยากจะพูดเยอะนะก็ดูเอาเองก็แล้วกันว่าแบบมันเกลือขนาดไหนนะทุกคนคือแบบ โอ้โหเกลือเกิน จบแบบนี้เลยหรือ จบง่ายๆแบบนี้เลยหรือ พี พี สักตาไหม อืมเปิดให้หมดไปเลย มา เดี๋ยวผมเปิดรอบนี้เสร็จก็น่าจะเล่น พี พี สักรอบนะคือ ไหนๆก็เหลือเศษแล้วเอาให้หมดเลยแล้วกัน โอ้โห ไดโนเสาร์ จะบ้าตาย อย่าหาทำนะทุกคนคือแบบมันเกลือเกินนะเอาตรงๆอย่างน้อยก็น่าจะให้ตัวที่แบบปู่ใช้ได้กับผมหน่อยอ่ะดู นี่คือผลลัพธ์จากการที่เก็บรูบี้มานานแสนนาน เกลือแบบไม่คาดคิดฮะ ก่อนจบคลิปเราก็ พี พี สักรอบก็แล้วกันนะอ่า ไม่สู้ตัวบินนะครับผมจะไม่สู้กับตัวบินนะเพราะว่าผมไม่มีการบิน ไอ ดี นี้ อ่าทีมนี้แล้วกันครับ คือ ไอ ดี นี้ของผมมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะผมมองว่ามันก็โอเคแต่ว่ามันก็ยังขาดตัว damage แรงๆอยู่ผมอยากได้ตัว damage แรงๆนะ อ่าซึ่งมันก็มีเบนิมารุนะที่เป็นตัว damage ธาตุไม้ที่แรงของผมแต่มันไม่ทะลุนะครับผมอ่ะ ไอ ดี นี้มันก็เล่นได้ถ้าผมดันจริงๆก็น่าจะจบสักเพชรสามได้แต่ว่าตอนนี้คือผมไม่ไม่ได้ดันลีกนะมันก็จะจบอยู่ที่แถวแถวทองหนึ่งนะถ้าดันลีกนี่ก็น่าจะแถวแถวเพชรหนึ่งโอ้ยเพชรสองเพชรสองเพชรสามประมาณนี้นะครับผมอ่ะ อ่า ก็ชนะมาได้อย่างง่ายดายนะครับผม เฮ้ย คือแบบ นึกว่าจะได้ตัวมาเสริมทีม ถ้าผมได้อดัมมา ก็น่าจะแข็งแกร่งขึ้นน่ะ ก็คงจะประมาณนี้แหละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หมดอารมณ์ละ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ถ้าใครชอบผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ บายครับ